สวัสดีนะครับ นักเรียนที่ น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้เราก็จะกลับมา พบกันอีก เช่นเคยนะครับ กับการ ที่เราจะมาเรียนใน วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูจะพูดถึงในเรื่องของพันธุกรรมนะครับว่า พันธุกรรมเป็นอย่างไรนะครับ ในหัวข้อในวันนี้นะครับนักเรียนครับ นักเรียนก็จะเริ่มเรียนกันตั้งแต่ พันธุกรรมนะครับ กระบวนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม โครโมโซมแล้วก็ยีนนะครับ โรคทางพันธุกรรมนะครับ นี่เป็นหัวข้อ ที่เราจะ เรียนกันนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของพันธุกรรมนะครับ หรือว่าเจเนติกนะครับว่า มันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของความหมายของพันธุกรรมเนี่ยนะครับ คือการถ่ายทอดนะครับ ลักษณะของสิ่งมีชีวิต จากรุ่นหนึ่ง ไปยังอีกรุ่นหนึ่งนะครับ กรรมพันธุ์เป็นลักษณะทางพันธุกรรม ลักษณะใด ก็ตามนะครับ ที่เป็นของรุ่นพ่อแม่นะครับ แล้วก็ถ่ายทอดไปปรากฏในรุ่นลูก ลักษณะทางพันธุกรรมไม่สามารถประเมินจากสิ่งที่ปรากฏในรุ่นลูกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าบางลักษณะ อาจจะข้ามไปปรากฏในรุ่นหลานก็ได้ นะ ยกตัวอย่างเช่นการถ่ายทอดลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ย จากรุ่นไปสู่อีกรุ่นนะครับ เช่น พ่อแม่เนี่ย นะครับ เวลามีลูก ลูกก็จะมีลักษณะบางอย่างนะครับ คล้ายกับพ่อหรือว่าคล้ายกับแม่ แล้วบางลักษณะเช่นนะครับ อาจจะเป็นลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม เช่น คุณ ตาเนี่ยนะครับ กับคุณยายเนี่ย นะครับ เป็นเบาหวาน คุณแม่เนี่ยอาจจะไม่เป็นเบาหวาน แต่ว่ารุ่นลูกออกมาเนี่ยอาจจะเป็นเบาหวานได้นะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยก็เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะ ที่เห็นชัดเจนกันนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ ลักษณะของการมีลักยิ้ม แล้วก็ไม่มีลักยิ้มอันนี้ชัดเจนนะครับ ลักษณะทางพันธุกรรมที่ถ่ายทอดเนี่ยนะครับ ก็จะมีได้ ใน2ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ แบบนี้ก็คือ มีลักยิ้มกับไม่มีลักยิ้มนะครับ ก็คือลักษณะทางพันธุกรรมที่ถ่ายทอดเนี่ยนะครับ มันจะถ่ายทอดผ่านเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อแล้วก็ของแม่นะครับ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นกรรมพันธุ์ทุกลักษณะนะครับ โดยลักษณะบางอย่างเกิดจากสภาพแวดล้อมก็ได้นะครับ เช่นแผลเป็นอย่างเงี้ยนะครับ หรือการทำ ศัลยกรรมตกแต่งทางการแพทย์ แบบนี้ก็ไม่ถือเป็นกรรมพันธุ์นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง variation เนี่ยนะครับคำนี้นะ variation หรือว่าความแปรผัน ก็จะมีได้2ลักษณะคือ continuous นะครับ กับ discontinuous ลักษณะแรกที่ครูจะพูดให้นักเรียนฟังเนี่ยนะครับ ก็คือ ความแปรผันแบบไม่ต่อเนื่อง หรือที่เรียกกันว่า discontinuous variation นะครับ ในรูปเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า ลักษณะของลิ้นที่แสดงออกเนี่ย มีได้2ลักษณะนะครับ ก็คือห่อลิ้นได้แบบนี้ กับห่อลิ้นไม่ได้แบบนี้ ความแปรผันแบบไม่ต่อเนื่องเนี่ยเป็นลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ที่แยกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เกิดจากอิทธิพลของกรรมพันธุ์หรือว่าพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว <coughs> ลักษณะเช่นนี้ก็เช่นเนี่ยนะครับ การที่เราห่อลิ้นได้ หรือว่าห่อลิ้นไม่ได้ หรืออย่างเมื่อกี้นี้มีลักยิ้มหรือไม่มีลักยิ้มนะครับ หูมีติ่งหรือว่าหูไม่มีติ่ง ลักษณะพวกนี้นะครับ เป็นลักษณะความแปรผันแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ ที่เรามองปุ๊บเราจะรู้ได้ทันทีนะครับว่ามันแตกต่างกัน อีกลักษณะหนึ่งนะครับก็คือความแปรผันแบบต่อเนื่อง ที่เรียกว่า continuous variation เป็นลักษณะทางพันธุกรรมนะครับที่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถแยกความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะครับ อาจจะได้รับอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมนะครับ เช่น ความสูงอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมาจากอาหารก็ได้นะครับ น้ำหนักนะครับ โครงร่างนะครับ อาจจะมาจากการเล่นเวทนะครับ หรือว่าสีผิวอาจจะขาว หรืออาจจะคล้ำจากแสงแดด อะไรอย่างนี้เป็นต้น ความแปรผันลักษณะนี้เราเรียกว่าความแปรผันแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นในเรื่องของโครโมโซมและยีนกันนะครับ ก็วันนี้ในตอนนี้นะครับ นักเรียนก็ไปทบทวนกันนะครับ ในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมคือความแปรผันแบบไม่ต่อเนื่องและความแปรผันแบบต่อเนื่อง ความแปรผันแบบไม่ต่อเนื่องหรือว่า discontinuous variation คือเป็นความแปรผันที่บอกความแตกต่างได้อย่างชัดเจน อาจจะเป็นหูมีติ่ง มีลักยิ้ม ตาสองชั้น อะไรอย่างนี้นะครับ ที่บอกได้ทันทีนะครับว่ามันแตกต่างกัน แล้วก็ความแปรผันอีกอย่างหนึ่งก็คือความแปรผันแบบต่อเนื่องนะครับ ก็คือเราไม่สามารถบอกความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลย ก็เช่นน้ำหนักส่วนสูง สีผิว โครงร่างของร่างกายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ในตอนนี้ครูก็จะอินโทรไว้เท่านี้นะครับ นักเรียนลองไปทบทวนกันดูนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ คุณครูก็คงจะพอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในเรื่องของโครโมโซมและยีนในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ครูก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ